สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ แซ่บคือเก่าแฟนเพจครับ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแซ่บๆ ครับ เผ็ดๆ แซ่บๆ เนาะครับ มาเลยครับ กินนำกันครับ แซ่บๆ ครับ แซ่บเลยครับ ต้มยำ น้ำข้นๆ เลยครับ ฮ้อนๆ เลยครับ เส้นเล็กนุ่มๆ เลยครับ หอมกลิ่นบักนาวครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่ะ อิ่มแล้วเนาะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ เส้นเล็กต้มยำหมู แซ่บๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ